แบบแรกก่อนก็คือประกันสุขภาพแบ่งแยกค่ารักษาในแต่ละส่วนกับอีกแบบหนึ่งซึ่งจะได้รับความนิยมมากกว่าที่เรียกว่าเป็นแบบเหมาจ่าย
มีโรคประจำตัว ตรวจพบแล้วทำประกันสุขภาพได้ไหมครับพี่
สินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินหมดเขตรับสมัคร 28 กุมภาพันธ์ 2566 ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมวิทย์สิทธิเวคินนะครับและโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์นะครับเงินทองของจริงวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องของการประกันสุขภาพครับหลายครั้งครับพี่หนุ่มครับเราได้ยินคำว่าประกันชีวิต
ครับ ครับ ครับ
ประกันสุขภาพ อยากให้พี่หนุ่มอธิบายในคำว่าประกันสุขภาพมันคือประกันอะไรอย่างไรครอบคลุมขนาดไหนยังไงครับพี่
ครับ ตัวประกันสุขภาพเนี่ยก็จะเป็นประกันที่คุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะครับที่เกิดจากการเจ็บป่วยนะครับหรือเกิดอุบัติเหตุในบางส่วนนะครับสำหรับผู้ที่ทำประกันนะฮะก็จะมีวงเงินคุ้มครองให้หากเจ็บป่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยในนะครับก็คือล้มหมอนนอนเสื่อนะครับแอดมิดนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับหรือผู้ป่วยนอกก็คือเจ็บป่วยแล้วก็ไปเอายากลับบ้านได้ก็มีเรียกว่าทางเลือก option นะครับหรือแพ็กเกจที่มีความหลากหลายมากครับผม
สมมุติเราแบ่งเป็นประเภทได้ไหมครับว่ามีแบบแพ็กเกจใหญ่แพ็กเกจเล็กแพ็กเกจย่อมแบ่งออกมาเป็นกี่ประเภทยังไงครับพี่
ครับ แบบแรกก่อนก็คือประกันสุขภาพแบบที่เรียกว่าแบ่งแยกค่ารักษาในแต่ละส่วนหรือที่เขานิยมใช้คำว่าเป็นประกันแบบตามกำหนดค่าห้องนะฮะยกตัวอย่างเช่นบ้านเราอยู่ใกล้โรงพยาบาลสักโรงพยาบาลหนึ่งนะครับเราก็อาจจะลองเดินแวะไปถามเขาก็ได้ครับว่าที่นี่เนี่ยนะครับนอนคืนหนึ่งค่าห้องเท่าไหร่ตัวทางบริษัทประกันเขาก็มีการออกแบบตัวประกันสุขภาพเนี่ยอิงตามค่าห้องเลยเพราะไอ้ค่าห้องตัวนี้มันก็จะไปผูกกับเรื่องอื่นๆเลยครับค่าตรวจวินิจฉัยค่าผ่าตัดค่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับก็จะเรียกว่าเป็นแพ็กเกจภายใต้ตัวค่าห้องนี้เลยกับอีกแบบหนึ่งซึ่งน่าจะได้รับความนิยมมากกว่าในปัจจุบันก็คือแบบที่เรียกว่าเป็นแบบเหมาจ่ายเหมาจ่ายนี่คือเราไม่ได้มองแค่ว่าเราอยู่ใกล้ที่ไหนใช้ที่ไหนแล้วเราอุ้ยมันเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาเราเลือกไม่ได้
ครับ
ถูกไหมมันก็เลยทำเป็นวงไว้ใหญ่ๆว่า จ่ายตามจริงนะครับแล้วก็คุ้มครองนะครับวงเงินสูงสุด 500,000 บาท1 ล้านบาทต่อปีอะไรเงี้ยนะครับปัจจุบันคนนิยมแบบนี้มากกว่านะครับเพราะว่าแหมเราไม่รู้เราจะเจ็บป่วยแค่ไหนนะวงเงินที่เป็นค่าห้องมันพอหรือเปล่าเราก็เลยเอาเป็นวงใหญ่ๆไว้ดีกว่าแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งที่กระเถิบขึ้นไปเลยก็คือกลุ่มที่เป็นประกันโรคร้ายแรงเป็นประกันที่จะคุ้มครองในกรณีที่เราตรวจพบนะฮะโรคร้ายนะครับแล้วก็เป็นโรคที่อยู่ใน
ครับ
list ของการให้ความคุ้มครองตามแบบประกันนะครับ
พี่โค้ชหนุ่มมนุษย์แต่ละคน
นะฮะ
ความมหัศจรรย์คือไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน
บางคนอาจจะมาปั๊บมีโรคประจำตัวตรวจพบแล้วทำประกันสุขภาพได้ไหมครับพี่
ถามว่าทำประกันได้ไหมนะครับตอบได้ว่าทั้งได้และไม่ได้ต้องอยู่ที่ว่าโรคนั้นเป็นโรคอะไร
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นโรคทั่วไปที่อาจที่จะไม่ได้มีความร้ายแรงมากนะครับแล้วก็ ไม่ได้อยู่ในข่ายที่บริษัทประกันเขาเรียกว่าไม่รับพิจารณาเนี่ยก็ยังสามารถทำประกันได้อยู่ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์รวมแห่งโรคทั้งมวลคือเบาหวาน
ใช่อันนี้แหละคลาสสิกสุดแล้วพี่
นะ <laughs> โอ้ถ้าเป็นเบาหวานมาเนี่ยโอกาสที่จะทำประกันสุขภาพยากละแต่ถ้าเกิดเป็นโรคบางโรคอย่างเช่นในคุณผู้หญิงก็ช็อกโกแลตซีสต์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะ ไม่ได้คุ้มครองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์แต่อาจจะคุ้มครองในส่วนอื่นได้โดยหลักของการประกันคือเรายังไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร
ครับ
ถูกไหมฮะเสร็จแล้วเราก็เลยซื้อประกันคุ้มครองไว้เผื่อว่าเราจะเป็น
อืม
แล้วถ้ามันเป็นจริงๆก็ได้รับความคุ้มครองแต่ถ้าเราบอกว่าเราเป็นไปแล้ว
อืม
เรามาขอเนี่ยแน่นอนว่า <laughs> บริษัทประกันบอกอันนี้ไม่ใช่ประกันแล้วอันนี้มันแน่นอนแล้วคือคุณเป็นครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าโรคอะไรนะครับแล้วก็ต้องดูด้วยว่าประกันแต่ละที่ก็อาจจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างก็อาจจะพูดคุยกับหลายบริษัทประกันหน่อยว่าเราซื้อประกันสุขภาพได้ไหมอย่างไร
ครับ สมมุติว่าเราซื้อกรมธรรม์ตอนที่เราอายุยังน้อยคือโรคภัยมันยังไม่ปรากฏเราควรจะซื้อกรมธรรม์ตอนอายุเท่าไหร่
แน่นอนว่าซื้อตอนอายุน้อยดีนะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดใครเพิ่งมาซื้อประกันปีแรกเนี่ยนะครับ30 วันแรกเนี่ยเขายังไม่ได้คุ้มครองในส่วนความเจ็บป่วยทั่วไป120 วันแรกจะไม่ได้คุ้มครองโรคใหญ่โต
อ๋อ
เพราะว่ามันก็ต้องมีระยะเวลารอคอยโจทย์อย่างนี้ครับอาจจะมองเรื่องของอายุประกอบกันถ้าเราทำได้แต่อายุอย่างน้อยก็ยังดีอีกมุมหนึ่งที่อาจจะต้องมองควบคู่กันไปด้วยก็คือมองสิทธิพื้นฐานที่เรามีอยู่ตอนนี้ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นข้าราชการ คุณมีสิทธิ์รักษาพยาบาลคุณอาจจะไม่กังวลมากก็ได้
มีหลักประกันจากภาครัฐอยู่แล้ว
ใช่ใช่ถ้าเกิดคุณทำงานในบริษัทเอกชนคุณมีประกันสังคม
ครับ
การใช้สิทธิขั้นพื้นฐานก็โอเคหรือถ้าเกิดคุณเป็นคนธรรมดาคนไทยมีเลขประจำตัว13หลักนะฮะคุณก็สามารถใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้หรือที่เรารู้จักในนามบัตรทองบัตร30
ครับ
บาทโดยเบสิกแล้วเนี่ยมนุษย์เราทุกๆคนเนี่ยมีความคุ้มครองอยู่เพียงแต่ว่าบางคนก็อาจจะอยากได้บริการที่แตกต่างอาจจะได้ option ที่มากขึ้นอายุนะฮะเรื่องของสิทธิพื้นฐานการยอมรับสิทธิพื้นฐานเรื่องของ ทุนทรัพย์ก็มีผลทั้งสิ้นเลย
พี่โค้ชหนุ่มสมมุติว่าบางคนอย่างนี้เกิดชะล่าใจ
ครับ
ไม่ได้ซื้อกรมธรรม์ไปทำประกันสุขภาพไม่มีใครเขาขายแล้วควรวางแผนทางการเงินยังไงครับ
ในส่วนของการจัดการความเสี่ยงเนี่ยนะครับการโอนความเสี่ยงนะครับโดยการซื้อประกันเป็นวิธีการหนึ่งแต่มันมีวิธีการหนึ่งก็คือการรับความเสี่ยงไว้เองความหมายก็คือเราอาจจะต้องเก็บเงินเอาไว้ดูแลตัวเองยกตัวอย่างเพื่อนคนหนึ่งฮะน่ารักมากคุณพ่ออายุ70ทำประกันที่ไหนไม่ได้ละสองพี่น้องก็ช่วยกันเก็บเงินจนได้คนละ 400,000 และเก็บไว้ 800,000 ฝากไว้ในบัญชีเพื่อเตรียมไว้ว่าเดี๋ยวคุณพ่อป่วยจะใช้เงินก้อนแล้วก็บวกกลับให้คุณพ่อใช้สิทธิ์บัตรทองบัตร30
ครับ
บาทเอาเงินตรงนี้ไว้เป็น option นะฮะเอาห้องที่ดีขึ้นนะฮะเปลี่ยนห้องเปลี่ยนยาอะไรต่างๆแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าการรับความเสี่ยงไว้เองโดยการวางแผนการเงิน
วันนี้ชัดเจนมากขอบคุณพี่โค้ชหนุ่มนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงต่อไปไปพบกับคุณทินโชคกมลกิจนะครับกับแง่มุมเงินเงินทองทองและข่าวเศรษฐกิจที่น่าสนใจครับ
สวัสดีครับ นี่คือช่วงที่ 2 ของเงินทองของจริงนะครับ วันนี้ผมมีคำเตือนจากการไฟฟ้านครหลวงนะครับสำหรับผู้ที่ลักลอบการใช้ไฟฟ้า หรือแม้แต่กระทั่งตัดแต่งมิเตอร์ไฟฟ้าเพื่อที่จะให้มิเตอร์นั้นมันวิ่งช้าลง จะได้จ่ายค่าไฟน้อยลง อันนี้อันตรายนะครับและผิดกฎหมายด้วยนะฮะอย่าไปทำนะครับ อันตรายคืออันตรายถึงขั้นไหนฮะถึงขั้นอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะครับ เพราะอะไรที่ไม่ควรตัดแต่งหรือว่าลักลอบการใช้ไฟฟ้านะครับ มาติดตามกันเลยนะฮะข้อที่1ครับการปรับแต่งระบบไฟฟ้าที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานเสี่ยงต่อการเกิดไฟฟ้าลัดวงจร อาจจะเกิดไฟไหม้รวมถึงไฟดูดไฟช็อตได้นะครับข้อที่2ครับส่งผลกระทบต่อความมั่นคงระบบไฟฟ้าในพื้นที่เลยนะฮะข้อที่3ครับส่งผลเสียหายต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้ไฟฟ้าในกรณีถ้าเกิดอัคคีภัยขึ้นไฟฟ้าลัดวงจรขึ้น หรือแม้แต่กระทั่ง ไฟดูดไฟช็อตนะฮะอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้นะครับส่วนข้อที่4ครับกรณีผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ใช่ผู้ปรับแต่งระบบไฟฟ้าด้วยตนเองแต่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าในสถานที่ที่มีการลักลอบอันนี้มีความผิดในข้อหาลักทรัพย์นะฮะตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยนะฮะอันนี้ระวังอย่าหาทำนะครับเพราะฉะนั้นใครที่พบเห็นการลักลอบการใช้ไฟฟ้าหรือว่ามีการปรับแต่งมิเตอร์ไฟฟ้าต่างๆนะครับสามารถที่จะแจ้งข้อมูลเข้ามาที่ MEA Application นะครับเป็นแอปพลิเคชันของการไฟฟ้านครหลวงหรือว่าช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของการไฟฟ้านครหลวงหรือไม่ก็โทรมาที่ 1130 สายด่วนของการไฟฟ้านะครับตลอด 24 ชั่วโมงครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:05 น.วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ